ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ อีกสักครู่จะมีขบวนรถวิ่งผ่านในชานชาลาที่ก่อสร้างใหม่ชานชาลาที่สอง ท่านผู้โดยสารที่ยืนชิดขอบชานชาลาที่สองฝั่งตรงข้ามกับอาคารสถานีหลังใหม่หรือเดินข้ามไปมาตรงบริเวณทางเดินข้ามชั่วคราวโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยค่ะ
ตล เก้าหนึ่งหนึ่งซุ้มใต้บ้านโป่งปิดกั้นเรียบร้อยครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ ขบวนรถที่กำลังจะเข้าสู่สถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่หนึ่ง เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองห้าสอง ต้นทางสถานีประจวบคีรีขันธ์สุดปลายทางสถานีธนบุรี ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถเที่ยวนี้ และมีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่าน ไปรอรับการโดยสารได้ที่ชานชาลาที่หนึ่งด้านหน้าอาคารสถานีค่ะ และรอรับการโดยสารได้ตรงบริเวณใต้โครงหลังคาเหล็กสีเหลือง